สวัสดีครับทุกคนครับโอ้ปีนี้ผ่านไปไวมากครับแป๊บเดียวจะหมดปีแล้วนะครับ ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ก็ขอให้เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ลูกค้าทุกท่าน คิดอะไรสมปรารถนา ตั้งเป้าหมายอะไรสำเร็จง่ายๆ ปราศจากอุปสรรคต่างๆ ต้องยืนยันคำเดิมครับว่าถ้าไม่มีลูกค้าทุกท่านเนี่ย Bitkub ไม่มีวันนี้จริงๆ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆครับ สัญญาว่าจะพยายามเต็มที่ให้ Bitkub เนี่ยพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่องเพื่อ สร้าง infrastructure สำคัญสำคัญเนี้ยให้กับประเทศเราที่เป็นของคนไทยต่อไป สุดท้ายนี้นะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนกลุ่มนะครับ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year มาก ๆ ครับ ลูกค้าทุกท่าน สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ดีแน่นอนครับสำหรับทุกคน
สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านเป็นส่วนสำคัญมากๆครับที่ทำให้ Bitkub มาถึงทุกวันนี้นะครับ ขออวยพรครับให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับเป็นปีที่เป็น bull run ของทุกคนที่ทุกคนคาดหวังนะครับ ขอให้สมหวังทุกๆคนนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ครับ
สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะผ่านไปนะครับ สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเข้ามาขอขอบคุณนะครับลูกค้า Bitkub ทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุน Bitkub Exchange ของเรามาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน ขอใช้โอกาสนี้นะครับขออวยพรนะครับให้พี่ๆทุกคนเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับและสุขภาพแข็งแรง เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลของเรากันครับ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ครับลูกค้าทุกคน ผมคิดว่าปีหน้านะครับก็จะเป็นปีที่สดใสของทุกคนนะครับ ก็ขอให้ลูกค้าทุกคนนะครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่วางแผนไว้ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับลูกค้าทุกๆท่านครับ วันนี้เนี่ยถือเป็นวันที่ดีมากๆที่ผมอยากจะมาทั้ง Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ให้กับลูกค้าทุกท่าน แล้วก็อยากจะขออวยพรให้ลูกค้าทุกๆท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ และการเงินที่มั่นคง แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ผ่านมาที่คอยสนับสนุนบริษัท Bitkub ของเรามาโดยตลอด ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุน Bitkub มาโดยตลอดนะครับ แล้วปีนี้เป็นปีใหม่ของคริปโตเคอเรนซีด้วยครับในรอบ สี่ ปีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งสุขภาพร่างกาย สุขภาพทางการเงินนะครับ แล้วก็จิตใจ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า กับลูกค้าทุกท่านเลยครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับที่ใช้บริการ Bitkub มาโดยตลอดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมาถึงนี้เลย ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับ เป็นปีที่เห็นสีเขียวกันเยอะๆ มีความสุขความเจริญทุกคนครับ
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรนะครับลูกค้าทุกท่านพบเจอสิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่าน สุดท้ายก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เชื่อมั่นใน Bitkub เสมอมา
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า กับลูกค้า Bitkub ทุกท่านนะคะ ก็ปีนี้ขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ก้าวสู่เป้าหมายที่ยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ